การที่ผู้ป่วยอยู่ในระยะเฝ้าระวังโรคเบาหวานนะคะ ก็คือตรวจแล้วน้ำตาลในเลือดอยู่ที่ประมาณ 101 ถึง 125 เนี่ย หมอก็จะไม่ได้ ฟันธงว่าเป็นโรคเบาหวาน แต่ก็จะบอกให้ไปปรับพฤติกรรม ดูแลตัวเองมากขึ้น โดยที่ส่วนใหญ่คนไข้ที่เป็นระยะเนี้ยค่ะ จะไม่ค่อยระวังไม่ค่อยไปปรับพฤติกรรม เพราะว่ายังไม่มีอาการผิดปกติอะไรที่เด่นชัดเหมือนคนที่น้ำตาลสูง ปัญหาของกลุ่มนี้คือเมื่อไม่มีอาการแล้วก็ปล่อย ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนอะไร แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยการที่เริ่มมีน้ำตาลมากขึ้นกว่าที่ควรจะเป็นในกระแสเลือดเนี่ยอย่าง HbA1c มากกว่า 5.7 ขึ้นไป แต่ว่ายังไม่เกิน 6.2 เนี่ยทำให้น้ำตาลเนี่ยเคลือบเม็ดเลือดค่อนข้างเริ่มหนาแล้วก็จะเริ่มเอาสารอาหารเอาออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ไม่ดีเหมือนคนที่ ไม่ได้มีภาวะ pre-diabetic หรือว่าก่อนเบาหวานแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าร่างกายเนี่ยจะเสื่อมเร็วกว่าคนทั่วไป โดยที่เจ้าตัวก็ไม่รู้ เพราะว่าอาการเนี่ยไม่มี จนกระทั่งกลายเป็นเบาหวาน เต็มขั้น มีอาการอ่อนเพลีย ปัสสาวะบ่อย ทานอะไรเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกอิ่ม อยากทานแต่ของหวานๆ ตาเริ่มมัวเนี่ย ก็ถึงจะไปตรวจแล้วก็พบว่าน้ำตาลเนี่ยเริ่มมีพัฒนาขึ้นมา กลายเป็นเบาหวาน แต่ว่าในระหว่างที่ยังไม่ถึงขั้นที่โดนจัดว่าเป็นผู้ป่วยกลุ่มเบาหวานเนี่ยความเสื่อมคือก็พัฒนามาแล้ว ซึ่งบางคนเนี่ยความเสื่อมตรงนี้ได้แก่หลอดเลือด หัวใจแล้วก็ไตเนี่ยมันก็เสื่อมมาได้สักพักหนึ่งแล้วอะค่ะ จนกลายเป็นว่ากว่าจะตรวจเจอมีอาการตรวจเจอเป็นเบาหวานเนี่ยก็จะมีโรคต่างๆเหล่านี้เข้ามาแทรกซ้อนทำให้มีความ รักษายากเพิ่มขึ้นมา หรือบางคนที่คิดว่าไม่ได้มีอาการอะไร แล้วก็ไประวังอาหารนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้ปรับจริงจังก็มีการประคับประคอง แต่ว่าก็ยังไม่พ้นภาวะ pre-diabetic เนี่ยก็อาจจะมีโรคเพิ่มมาก็คืออาจจะเกี่ยวกับหลอดเลือดเป็นความดันหรือว่าโรคหัวใจเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยก็เป็นปัญหาสำหรับคนที่เริ่มมีภาวะใกล้เคียงเบาหวาน คือถ้าตรวจพบเนี่ยอย่างแรกเลยก็ควรปรับพฤติกรรมดูก่อน เพียงแต่ว่าถ้าลองปรับพฤติกรรมดูแล้ว แต่ว่าต้องเป็นขั้นจริงจังนะคะ แล้วก็ถ้าอยากได้ ยาที่เข้าไปช่วยในระบบ ให้เราดูแลตัวเองได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นไวขึ้น หายจากภาวะก่อนเบาหวานเร็วขึ้นเนี่ย ก็จะมียาสมุนไพรบางกลุ่มเนี่ยสามารถช่วยได้